โอ้ยซับอ่องมาละ สบายดีได้สวัสดีพี่น้องเบิดทุกคนเนาะมื้อนี้ก็นอนให้คือเก่าพี่น้อง แต่ว่ากลมันต้นกะกลพอแล้วมีแต่สิพานมันต้นมื้อนี้ อากาศก็หนาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอาหารเช้ามื้อนี้ก็คือสิเป็นหนูอีกคือเก่าพี่น้อง บ่ปั่นเพิ่นใส่กลับมาได้ เก้าตูบุ ได้ประมาณเก้าตูแต่ว่าส่วนลูกสาวข่อยก็ยังบ่ทันได้มีแนวกินก็สิพาเพิ่นไปขุดกระปูอยู่แคมป์ฝายพุ่นแหละจักหน่อยถามบ่เขาสุกซะก่อน มันต้นที่เฮาสิพานกะ ได้สองโลดเท่านั้นพี่น้องเอ้ยสองโลดกับบ่ปั่นนำไปเอาอีกประมาณสองสามกระสอบนี่แหละ เฮาก็จะได้ผานตากให้มันแล้วมื้อนี้ ข่อยก็จะผานตาก ตามนี่แหละพี่น้องเดินนี่แหละ ประมาณสองแง่งปลาย ตอนนี้เขาก็สุกแล้วพี่น้องใส่เขาก่อน มาพี่มา ไงไม่ใช่เขาก่อน ไปพูดปูกันเนาะ เอาออกอ่ะ เอาสิ พูดปูปะ ปูเมื่อกี้ปะ เดี๋ยวให้บ่ปันเพิ่นตั้งเครื่องถ่าพี่น้องตั้งเครื่องพานถ่าเดี๋ยวค่อยไปขุดกระปูก่อน มาแล้วก็สิกางแยงแล้วก็พานเลยบัดนี้ ข่อยก็ จะขุดกระปูตามแคมฝายนี่พี่น้อง ขุดเอากระปูหน้า เอาจักสองสามโตก็พอดอกพอได้ป้อนให้ลูกสาวเพิ่นนะบ่บ่ได้แนวกินตอนเช้ามื้อนี้นะ นี่พี่น้องฮู้กระปูหน้านะกะข่อยจะลองขุดฮู้นี่เบิ่งว่ามีหรือบ่หรือบ่ มาพี่ดา เออถือถือกระปุกนะ เดี๋ยวไหนปองไว้ดีนะ อ๋อต้องดึกดีละ ถึงเด้อพี่น้องดึกอดีฮะ เบิ่งคอยสิยกเอาบัดนี้ โอ้ยซับอ่องมาละ ตัวผู้ นะอ่องแตกละ ขี้ตุ่มพี่น้องแต่ขี้ตุ่มทั้งหมด จะกุนี่ลูก เดี๋ยวไปด่าง นี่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  นะ ตัวผู้อีกเลย นะนี่ปูพี่น้อง น้ำมันยังเหนียวอยู่อันดินมันก็ยังเหนียวเพราะว่า น้ำมันฮักกระโบก ชับอ่องนี่เด้อบ่นี่สองโตเลยพี่น้อง กระปูเขาก็ได้สองโตเท่านั้นพี่น้องมื้อนี้มีแต่ขี้ตมเดี๋ยวไปล้างซะก่อน มันจะเอาไปล้างน้ำอยู่ฝายเขานี่แหละล้างเสียม ถ่ายมันเด้อไม่ล้างผู้เดียวก็พอ ก็ก็ก็ พี่น้องปูก็ได้เท่าสองโตเท่านั้นลูกสาวเพิ่นอยากข้าวแห้งนะสิสิได้เอาไปจี้ป้อนเพิ่นซะก่อนบัดนี้ มึงไปจี้กันเด้อ ตัวมันอะดีนะมีแต่น้ำมันมันพี่น้องปูนา มันจวดๆ เอ้า โอ้ยอยากข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย อืม เอาดูอ่ะ แซ่บบ่น่ะ แซ่บบ่ ไปแล้วบ่ ฮะ เอาเอาจำเอง เอามุมมุมไปไว้มัมมัมเออ เอานี่เด้นี่แม่ก็เอาให้มัน เอานี่คือกันนั่นแหละเอา เอาเอาโอ๊ย นั่งดีๆเลยนั่งดีๆ กินไหม เอาลูก อืมเก่งเก่งเก่งเอาจับเองเอา จับ เดี๋ยวข่อยก็สิไปพานมันต้นช่วยป้าปั่นก่อนพี่น้องให้ลูกสาวเพิ่นอันกินเองกินถ่ายอยู่นี่ มันต้นข่อยก็พานแล้วแหละพี่น้องบัดนี้ข่อยสิได้พื้อพะแยงปูพะแยงตากก่อนบัดนี้ช่วยได้ ตอนนี้เขาก็พื้อพะแยงเรียบร้อยแล้วพี่น้องมีแต่สิตักมาตากบัดนี้ มานะกิ๊บพุดนะกิ๊บ นะพี่น้องมันต้นข้อยก็ตากเรียบร้อยแล้ว ได้สองแยงกับสองพยางบัดนี้เขาก็สิหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยให้ให้บ่าวปั่นเพิ่นอัน ผัดเผ็ดหนูเพิ่นว่าสิผัดเผ็ดแต่ว่าส่วนข่อยข่อยสิตำเมียงตำเมียงบักถั่วแห้อยากกินข้าวแห้งเลยพี่น้องตอนนี้ก็ สิบโมงสิบโมงครึ่งแล้วยังบ่ทันกินข้าวเช้าอยู่แต่ว่าข่อยก็สิตำเมียงกินกับบักถั่วแห้เนี่ยพี่น้องกินกับข้าวไปนำ อีดา กินตัวแก่เบิดแล้วบ่ ฮะ เบิดแล้วบ่ มาปั่นเพิ่นสิเฮ็ดกินพี่น้องเฮ็ดกินเฮ็ดหนูนี่แหละหนูเพิ่นได้มื้อเช้านี่แหละจะตำเมียงก่อนพี่น้องบัดนี้ อันนี้ หนูว่าปั่นเพิ่นสิผัดเผ็ด เอาไว้นี่ ตำเมียงก่อน ใส่หลายเผ็ด ใส่ผักหอม <laughs> มันสิเปียกมือป้าป้า โอ้ย ปลาแดกก่อน ปลาแดกโอ้ ให้แต่หัวมัน
กิ๊บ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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเจอน้ำจังหน่อยพี่น้องเลย
เฮ้ยเอาเต้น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 อย่าให้เต้นลูก
เดี๋ยวมันทุกก่อนเจอ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา เอา น่ะน่ะมาพี่มาพี่มาพี่อย่าไปสนพ่อ
แอะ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 
อย่าสู่เฮ็ดโตหก
เรือนะ
เฮ็ดโตมีประโยชน์เลยล่ะ
แอะแอะ
หอมแล้วหอมแล้ว หอมผัดเผ็ดหนูบ่ปั่นนะพี่น้อง พอได้อันนี้ก็ได้ นี่พี่น้องผัดเผ็ดบ่ปั่นกะใกล้สิสุกแล้วล่ะเฮาใกล้สิได้กินข้าวแล้วล่ะ โอ้เป็นตาแซ่บบ่ดี ตอนนี้ว่าปั่นเพิ่นสิซีมเบิ่งพี่น้อง
กีบ เอาเพื่อนนะ อืมครับ
ใช่แล้วบ่ ไปเฮาไปหากินข้าวกินน้ำกันพี่น้องบัดนี้ หอมหอมหอม ผัดเผ็ดบ่ปั่นกระชุบแล้วพี่น้องเมียงกระตำได้แล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเช้า โอ้ยข้าวเที่ยงแล้วล่ะ อีกแน่นั่นจานน่ะ มามามา
อืม ยอด แซ่บมาก แซ่บเนาะ อืม มึงเนี่ยมันอยู่บนนอนทางที่ หิวมาก แล้วก็แก้วอยู่
หันลูกสาวก็ดุเอาดีพี่น้อง เพิ่นสิไปเตะมันต้น ตอนนี้เขาก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ขอมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามนะครับชม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่เปิดเห็นก็อย่าเลื่อนผ่านกันเด้อพี่น้องเด้อ